ทีมข่าวช่อง 8 ก็เลยสอบถามไปยังนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่หรือว่าหมอกอล์ฟค่ะ คุณหมอกอล์ฟก็เตือนเหมือนกันแฟชั่นเจาะเลือดใส่ขวดห้อยคอลักษณะแบบนี้เสี่ยงอันตรายมากคือปกติแล้วเนี่ยเข็มเจาะเลือดถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ไงเขาไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปเจาะเลือดเองเพราะมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคนที่จะเจาะเลือดได้ต้องผ่านการฝึกอบรมและได้รับใบอนุญาตตามกฎหมายแล้วก็อยู่ในสถานพยาบาลก็ยังคงให้แค่นักเทคนิคการแพทย์ที่เจาะเลือดได้นะและอุปกรณ์การเจาะทุกชนิดจะต้องสะอาดปลอดภัยนอกจากขั้นตอนการเจาะเลือดแล้วเนี่ยมันเสี่ยงเชื้อโรคที่แฝงอยู่ในเลือดด้วยอ่ะบางคนอาจจะมีเชื้อโรคอะไรอย่างเช่นเชื้อไวรัสที่มันไม่แสดงอาการนะ
ค่ะ
อยู่ในเลือดนั้นนะคะฟังคุณหมอกันสักหน่อยค่ะ
แน่นอนครับว่าการเจาะเลือดเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ที่ sterile หรือปราศจากเชื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มสำลีแอลกอฮอล์ต่างๆที่เช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยเจาะแล้วค่อยดูดเลือดไปนะครับ โดยที่เก็บในภาชนะบรรจุที่สะอาดด้วยเพื่อไม่ให้ปนเปื้อน แล้วถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์ที่สะอาดปราศจากเชื้อรวมไปถึงการที่คนเจาะไม่เชี่ยวชาญก็เสี่ยงทั้งการติดเชื้อและการอักเสบของหลอดเลือดตามที่บอกไปเลยครับ อาจจะไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะครับ แต่อันตรายแน่นอนถ้าเกิดหลอดเลือดมีการอักเสบหรือมีพังผืดเกิดขึ้นเนี่ยเส้นเลือดเส้นนั้นอาจจะใช้การไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้อวัยวะบริเวณนั้นบวม หรือเป็นหนองหรือว่า ในที่สุดที่เลวร้ายที่สุดก็คือโดนตัดอวัยวะนั้นทิ้งนะครับ หรือว่า อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดช็อกและเสียชีวิตได้นะครับ
ค่ะหมอกอล์ฟก็เลยฝากเตือนนะใครก็ตามที่คิดจะทำตามแฟชั่นนี้หยุดซะเถอะ
อืม
เราจะต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะการเจาะแขวนคอเอาเลือดไปใส่ในหลอดแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์เสี่ยงติดเชื้อแล้วก็ถ้าหากว่าหลอดแก้วแตกออกมาอันตรายมากๆคนอื่นไม่รู้ไปจับโดนก็เสี่ยงติดเชื้ออีก
และเข็มเนี่ยมั่นใจเหร้อว่าใช้กับเราคนเดียว
โอ ค่ะ
ถ้าเขาใช้วนกับทุกคนติดโรค